สวัสดีครับมื้อนี้เป็น มื้อวันหยุดนะครับ ไปย่างตลาดมาก็ได้ ขาหมูครับมาเฮ็ดกินแลง ขาหมู กับข้าวแลงครับผม พี่น้องได้หยังกินน้อยามมื้อแลง กับ ต้มข้าวโพดครับผม แล้วก็ ตั้งหม้อไว้ท่าให้น้ำเดือดอยู่ครับ น้ำเดือดแล้วครับ พี่น้องได้หยังน้อกินมื้อแลง น้ำเดือดแล้วก็หมูลงไปครับผม ลงไป ต้มยำขาหมูครับพี่น้องครับ พี่น้องได้หยังกินแลงน้อ จั่งใดน้อพี่น้องเหตุการณ์บ้านเมือง เรียบร้อยครับผม ให้ ถ่ายหมูสุกถ่ายหมูเปื่อยจักหน่อยครับผม ค่อยปรุง เป็นจั่งใดน้อพี่น้องอยู่ดีมีแรงกันบ่น้อเหตุการณ์บ้านเมืองโควิดกำลังมาแรง ผู้ใด เป็นก็ขอให้เซาไวไวเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เป็นก็ขอให้อยู่ดีมีแรง ฝากติดตามช่อง Nui indy แหน่เด้อ <coughs> กำลังหัดเฮ็ดใหม่ครับพี่น้องครับ ยังบ่ทันเก่งครับจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับเด้อ โอ้น้ำก็เดือดแล้วครับใกล้สิสุกแล้วครับ ถ่าจักหน่อยให้หมูเปื่อยครับผมค่อยปรุง แซบๆนำกันครับพี่น้อง ได้หยังกินแลงน้อพี่น้อง กินนำกันเด้อครับ มาถึงขั้นตอนปรุงแล้วครับ ขาดแต่รสดีครับ นอกนั้นใส่เบิดแล้วครับน้ำปลาผงชูรส ใส่รสดีลงไป เพื่อความแซ่บนัวครับผม พอแล้วครับ บ่พอเติมได้ไหมเดี๋ยวเค็มกินบ่ได้ แซ่บๆนำกันนะครับกับข้าวแลงครับผม รักษาเนื้อรักษาตัวดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้โรคกำลังระบาด เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม ฝากติดตามช่อง Nui indy นะครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe นำแหน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กำลังหัดเฮ็ดใหม่ครับผม ยังบ่ทันเก่งครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้นำแหน่เด้อครับเด้อชิมเบิ่งครับพี่น้องครับสุดยอดครับแซ่บมากครับพี่น้องร้อนจักหน่อยลวกปากทานเปื่อยจักหน่อยครับ เพื่อความกินง่ายๆเรียบร้อยครับพี่น้องครับต้มยำขาหมูครับผมเรียบร้อยครับเน้นหมูล้วนๆนะครับ กินนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆครับผมนี่สิต้มข้าวโพดต่อเลยครับไว้กินยามดึกๆเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับนะ อยู่ดีมีแรงกันทุกคนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดรับกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับเด้อยังตื่นเต้นอยู่ครับหัดหาเฮ็ดใหม่ได้กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับเด้องวดสิมาครับร่ำๆรวยๆนะกันนะครับอยู่ดีมีแรงพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ